ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมีมาดินกาเด่นครับคนรักสวนรักธรรมชาตินะครับเด้อ ครับมื้อนี้ครับบ่าวน้ำพาท่านผู้ชมมาหาต้นพันธุ์ครับ ต้นพันธุ์ขิงนะครับเด้อ จะนำต้นพันธุ์ขิงไปปลูกอยู่สวนครับผมมื้อนี้บ่าวน้ำพายางเบิ่งครับ ยางหาเบิ่งต้นพันธุ์นะครับเด้อ ข้างหน้าก็จะเป็นกระชายนะครับเด้อ ก็จะมีกระชายไทยกระชายขาวครับอยู่ตลาดนะครับเด้อ เนี่ยครับ มื้อนี้บ่าวน้ำก็จะมาหาต้นพันธุ์ขิงนะครับเด้อเอาไปปลูก นี่ครับ หัวบักใหญ่ๆนะครับผม อยู่ตลาดนี้เริ่มแก่เด้อครับสังเกตเบิ่งจากไอ้ มันมีการงอกขึ้นมานะครับเด้องอกต้นอ่อนขึ้นมาข้างๆนี่ครับ นี่ครับ ค่อยๆเลือกเอาหน่อมันหน่อยๆนะครับเด้อเพราะว่าหัวมันจะ มีหลากหลายครับเราจะเอาไปเพาะปลูกในสวนเนาะครับเนาะ คันเอาหัวใหญ่หลายก็เสียดายมันครับ เน้นเอาหัวน้อยๆครับมันจังเวลาเอาไปแยกเอาไปชำมันจังจะ ตัดออกง่ายนะครับเด้อนี่ครับฝั่งทางนี้ก็มีครับ อยู่ตลาดเด้อครับเด้อ มีหลากหลายครับกำลังคัดเลือกแล้วก็ หา ขิงแก่เอาไปปลูกอยู่สวนนะครับเด้อ นี่ครับ ค่อยๆเลือกเอาครับ ย่างเบิ่งครับ เลือกเอาต้นที่มันหัวแก่ๆนะครับเด้อมันจะมีหน่อ ขาวๆอ่อนๆออกมาครับนี่ ราคาตอนนี้ก็ โลละแปดสิบบาทนะครับเด้อขิงครับ ขายอยู่ตลาดแปดสิบบาทครับขายปลีกครับ ก็จะมี ขิงข่าตะไคร้แล้วก็กระเทียมนะครับเด้อที่เพิ่นขายกันนี่ครับนี่ก็จะเป็นบักพริก ที่เพิ่นมัดขาย เดี๋ยวผมพาเลือก เบิ่งขิงครับจะเอาไปปลูกเนาะครับเนาะเราจะเอาแบบใดเนาะครับ นี่ครับ เราจะเอาแบบนี้นะครับเด้อ โผล่ขึ้นมามีหัวงอกโผล่ขึ้นมานะครับ มี ต้นอ่อนๆมันโผล่ขึ้นมาครับมันพร้อมจะงอกนะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือเริ่มแก่นะครับเด้อเป็นขิงที่แก่พร้อมเอาไปปลูกได้เด้อครับ เนี่ยครับ มีแต่หัวงามๆครับผม เน้นเอาหัวหน่อยๆครับจังบ่ได้ตัดหลายจังบ่เสียดายครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับขอบคุณครับผม